ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลาย บัดนี้รายการไขปัญหาได้หมุนเวียนเปลี่ยนมาบรรจบพบท่านอีกวาระหนึ่ง การไขปัญหาก็คือการอธิบายธรรมะซึ่งมีข้อสลับซับซ้อนที่ฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ หรือเข้าใจยากก็มาซักไซ้ไต่ถามกัน เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังแต่ขณะนี้มีญาติโยม ตั้งปัญหาถามมาเป็นข้อๆเมื่อรวบรวมแล้วหลายเยอะหลายข้อ ไขปัญหามาเรื่อยก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องมีปัญหาต่อกันไปอีกเพิ่งได้สิบห้าข้อ แล้วกับวันนี้เป็นข้อที่สิบหกมอบถวายท่านพระครูปรพนมเป็นผู้ถามต่อจากวันวานนี้ ท่านพระครูครับวันนี้ถึง มีปัญหาอะไรที่จะได้ไขต่อไปก็นิมนต์เลยครับ
ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใคร่ธรรมะปฏิบัติทั้งหลาย ในช่วงนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิทธิมุนีพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระก็ได้ไขปัญหาธรรม คือได้ไขปัญหาภาคปฏิบัติถ้าเราเป็นนักปฏิบัติก็อย่าพลาดเพราะว่าเป็นปัญหาที่จะทำให้เราได้เกิดความรู้ความเข้าใจในด้านของการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถาม ก็คงจะเป็นนักปฏิบัติด้วยจึงได้ถามปัญหาภาคปฏิบัติทั้งสมถะและก็วิปัสสนา แล้วก็ถามปัญหาชั้นสูงในพระพุทธศาสนาเช่นปัญหาเรื่องอริยสัจสี่ เพราะว่าเป็นจุดเด่นของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้า ตรัสรู้อริยสัจสี่ จึงเป็นพระพุทธเจ้า ถ้ายังไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่การเป็นพระพุทธเจ้าก็จะมีขึ้นมาไม่ได้ ถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เป็น พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ ได้ตรัสรู้โดยที่ไม่มีครูไม่มีอาจารย์ ที่เรียกว่าปัจเจกพุทธะนี่ก็เช่นเดียวกันท่านก็ต้องรู้อริยสัจสี่จึงเป็นปัจเจกพุทธะ ก็เป็นพุทธะเป็นผู้รู้เหมือนกัน พระสาวกก็จะต้องมีความรู้แจ้งเห็นแจ้งมีความเข้าใจ จะต้องปฏิบัติจนกระทั่งเห็นอริยสัจสี่เป็นไปตามลำดับจึงจะเป็น พระอรหันตะ จึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ อย่างพระสาวกของพระพุทธเจ้าจะเป็น อัครสาวกก็ตาม หรือจะเป็นอาสีติมหาสาวกหรือจะเป็นปกติสาวกก็ตามท่านเหล่านั้นจะต้องรู้จะต้องเห็นอริยสัจสี่ ตามความเป็นจริงท่านเหล่านั้นจึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะว่าการปฏิบัติ ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่ก็จะบรรลุธรรมที่เรียกว่าโลกุตตรธรรมไม่ได้ ดังนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่เมื่อวานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระก็ได้กล่าวว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เราก็ต้องมีอริยสัจสี่เป็นอารมณ์เช่นการกำหนดพองหนอยุบหนอ โยมจะเข้าใจว่าการที่กำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยจะไม่ถูกอริยสัจสี่ เพราะอริยสัจสี่นี้ก็คือทุกขอริยสัจจะ สองสมุทัยอริยสัจจะ สามนิโรธอริยสัจจะสี่มรรค อริยสัจจะ สัจจะทั้งสี่นี้ก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนา เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเป็นอย่างไรก็คือว่า รูปกับนาม ก็เป็นตัวทุกข์ ทีนี้นาม คือตัณหา นามคือตัณหาคือตัวสมุทัยเนี่ยคือเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ สติที่กำหนดรูปนามในกิเลสขาดไปตรงไหนตรงนั้นก็เป็นนิโรธเพราะว่านิพพานกับนิโรธเนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้กล่าวไว้แล้วว่าเป็นอันเดียวกันเมื่อวานนี้โยมก็ได้ฟังไปแล้ว แต่กล่าวว่าเป็นอันเดียวกัน ในตำราที่เราจะไปพลิกดูได้ไหนๆก็เหมือนกันก็เป็นอันเดียวกันนิโรธกับนิพพาน แต่นี้นิพพานเนี่ยแปลว่าดับ คือกิเลสดับตรงไหนตรงนั้นแหละเป็นนิพพาน ดับทางใจนิพพานก็อยู่ที่ใจดับทางตานิพพานก็ทางตาทางหูทางจมูก เช่นเห็นกำหนดเห็นหนอเห็นหนอดับทางตา เวลาหูได้ยินเสียงกำหนดได้ยินหนอได้ยินหนอดับทางหู แต่ว่าเป็นตะทางคะนิพพาน เรียกว่าดับชั่วขณะหนึ่งดับชั่วขณะหนึ่ง ในวิถีจิตนั้นคือโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่มีดับหมด ไม่มีโลภะโทสะโมหะ จึงเรียกว่าดับหมด นิพพานดับคือดับทุกข์ดับเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้แหละเป็นนิพพาน ศีลสมาธิปัญญาที่เรากำหนดหรือตัวสติเนี่ยที่เรากำหนด เพราะว่าสติปัฏฐานหรือตัวสติก็อยู่ในสติปัฏฐานสติปัฏฐานคือตัวสติเป็นที่ตั้งสติก็เป็นองค์มรรค ที่เรากำหนด เรากำหนดพองหนอยุบหนอตัวนี้ก็เป็นเป็นเป็นมรรค เป็นมรรคแปลว่าทางทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เพราะมรรคเนี่ยแปลว่าทาง เพราะว่ามรรคในที่นี้หมายถึงทาง ทางไปสู่ สุคติภูมิและพระนิพพานถ้าไม่ถึงพระนิพพานก็ไปถึงสุคติภูมิ คือหมายความว่าผู้ปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถ้ายังไม่ถึงนิพพานก็ไปสู่สุคติ สุคติภูมิก็ได้แก่มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นทางไปเราจะต้องไปด้วย ไปด้วยมรรค หรือไปด้วยทางคือทางปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานถ้าไม่ถึงนิพพานก็ไปแค่สุคติภูมิ เรายังกิเลสยังยังมีอยู่คือยังมีโลภะยังมีโทสะยังมีโมหะอยู่ ก็ยังไม่ถึงนิพพานถ้าเราดับโลภะดับโทสะ ดับโมหะได้เด็ดขาดดับอวิชชาได้เด็ดขาด เรา ทำลายอวิชชาได้ เรียกว่าเป็นสมุจเฉทประหาร ตัดได้โดยเด็ดขาด และก็ไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดอีกเรียกว่าดับตัดได้เด็ดขาดอย่างนี้ก็เป็นสมุจเฉทประหาร นี่แหละเราเรียกว่า ถึงนิพพานด้วยการ ละกิเลสได้โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นนิพพานนี้จึงแปลว่าดับ แปลว่าดับคือดับกิเลสเมื่อดับกิเลสได้ก็ดับรูปนามขันธ์ห้าได้ ดับแต่ว่าการที่เราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่ที่เรียกว่านิโรธนิโรธในที่นี้ คือได้แก่ตทังคะนิโรธ คือหมายถึงดับชั่วคราวดับชั่วคราวเท่านั้น ถ้าจะดับได้จริงๆถึงนิพพานจริงๆนู้น ต้องพูดถึงนิพพานสองอย่าง คือ อนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสด้วยดับเบญจขันธ์ด้วย คือหมายความว่ากิเลสก็ดับ แล้วก็ขันธ์ห้าก็ดับหมายถึงพระอรหันต์ท่าน ท่านดับขันธ์หมายความว่าท่าน ท่านเข้าสู่ท่านเข้าสู่นิพพาน เราเรียกว่าดับขันธปรินิพพานเข้าสู่ปรินิพพาน หรือพระพุทธเจ้าเข้าสู่ปรินิพพานหรือดับขันธปรินิพพานนู้น อันนี้เรียกว่า เป็นตทังคะไม่ใช่ตทังคะนิโรธ ไม่ใช่ตทังคะนิโรธเป็นนิพพานเป็นนิพพานจริงๆหมายถึงนิพพานจริงคือดับหมดดับไม่มีอะไรเหลือ ดังนั้นการที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่เอารูปกับนามเป็นอารมณ์เนี่ยรูปกับนามนี้ เนี่ยที่เรากำหนดพองหนอยุบหนอนี่ก็ถูกอริยสัจสี่ดังที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวมาแล้วเมื่อวานนี้ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ก็จะได้ อ่านปัญหาของโยมท่านหนึ่งที่ได้เขียนมา จากจากต่างจังหวัดคืออีกข้อหนึ่งคือข้อที่สิบหก ได้ถามมาว่า ทิฏฐิ สามัญญตา กับศีลสามัญญตานั้น จะเกิดได้ในบุคคลประเภทไหนเพราะเหตุอะไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ วันนี้เก้ากับผมก็ได้ยกปัญหาข้อที่สิบหกมาให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อช่วยแก้ด้วยนะครับ ถามว่าทิฏฐิสามัญญตา กับศีล สามัญญตานั้น จะเกิดได้ในบุคคลประเภทไหนเพราะเหตุไร เป็นศัพท์บาลีนะครับผม
นะ
พระเดชหลวงพ่อต้องอธิบายคำว่าทิฏฐิ สามัญญตากับคำว่าศีละสามัญญตานี้ก่อนนะครับแล้วก็จึงอธิบายว่า สองประการเนี่ย จะเกิดในบุคคลประเภทไหนเพราะว่าคำว่าทิฏฐิสามัญญตาบางโยมบางท่านจะไม่เข้าใจนะครับขออาราธนาครับ
ถ้าท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายปัญหานี้เป็นปัญหาธรรมะเกี่ยวกับขั้นปฏิบัติ คำว่าและก็เป็นรูปบาลี ทิฏฐิแปลว่าความ สามัญญตาแปลว่าความเสมอกันมันทิฏฐิสามัญญตา บุคคลผู้มีความเห็นเสมอกันเอาก็ง่ายว่ามีความเห็นเสมอกัน ศีลสามัญญตามีศีลเสมอกันเอาความง่ายๆ ทีนี้ปัญหามีว่า คำว่าทิฏฐิสามัญญตากับศีลสามัญญตาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ในบุคคลประเภทไหนเพราะเหตุไร อันนี้เป็นปัญหาธรรมะขั้นสูงและขั้นปฏิบัติ ถ้าเราฟังแล้วคล้ายๆง่ายๆ คำว่าทิฏฐิสามัญญามีความเห็นเสมอกัน ศีลสามัญญตามีศีลเสมอกันก็ดูไม่ยาก เช่นโยมถือศีลห้ามีศีลเสมอกันมันก็เป็นศีลสามัญญตาแล้ว แล้วก็โยม มีความเห็นว่า ศีลห้านี่เป็นศีลประจำมนุษย์ก็ชื่อว่ามีความเห็นเสมอกันก็น่าจะอธิบายเพียงแค่นี้ แต่ข้อเท็จจริงแล้วปัญหานี่ลึกสลับซับซ้อนต้องเข้าใจให้ละเอียดอธิบายเป็นสามชั้น ชั้นที่หนึ่งที่ว่าทิฏฐิสามัญญตามีความเห็นเสมอกันนั้น เช่นอย่าง ญาติโยม ไปถือศีลห้า ไปถือศีลแปดในวัดวัดใดวัดหนึ่ง มีความเห็นร่วมกันว่าเราพากันไหว้พระเถอะ มันจะได้บุญก็พากันไหว้นี้ก็ชื่อว่าทิฏฐิสามัญญตาในส่วนต้นต้น ใช้ได้โดยดีอยู่คือไม่ขัดคอกันเห็นตรงกันไหว้พระพร้อมกันสวดมนต์พร้อมกันดีนะอ้าวดีก็ดีนี่เห็นร่วมกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าทิฏฐิสามัญญตาได้นี่เป็นขั้นต่ำๆทีนี้ทิฏฐิสามัญญตาในขั้นกลาง ก็หมายความว่าพระเณรทุกรูปที่บวชในพระศาสนา ทุกองค์ก็เห็นว่าบวชเอาบุญ ต่างคนก็ต่างบวช บวชแล้วก็มีความเห็นเหมือนกันว่าอยากได้บุญ แล้วก็เห็นเหมือนกันว่าการศึกษาเราเรียนไหว้พระสวดมนต์เป็นของดีพอกันไหว้พระพอกันสวดมนต์พอกันรักษาศีลพอกันฟังเทศน์ฟังธรรม อันนี้ก็เป็นทิฏฐิสามัญญตาในส่วนกลาง ส่วนทิฏฐิสามัญญตาในส่วนสูงนั้นท่านหมายเอาถึงผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนา ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วนั่นแหละคือความหมายที่แท้จริง คำว่าทิฏฐิสามัญญตามีความเห็นเสมอกันจึงจะเสมอกันได้ เพราะเหตุไรล่ะจึงเป็นเช่นนั้นบุคคลประเภทไหนประเภทที่เจริญวิปัสสนาสำเร็จพระโสดาบันนั่นแหละจึงจะเป็นผู้มีทิฏฐิเสมอกันได้ ทำไมจึงเสมอกันได้เพราะว่า ตัวทิฏฐิคตสัมยุตตกิจสี่ดวงที่เรียกว่าโลภะทิฏฐิคตสัมยุตตกิจสี่ดวงนี้ จะต้องไปขาดในเมื่อถึงโสดาปัตติมรรค ถ้าไม่ถึงโสดาปัตติมรรคทิฏฐิตัวนี้ไม่ขาดโลภะตัวนี้ไม่ตาย ยกตัวอย่างพระเทวทัตบวชในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บวชให้เป็นอุปัชฌาย์บวชให้พระเทวทัตก็ยอมบวช ก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเท่ากันนี้เป็นทิฏฐิสามัญญตาได้ไหมเป็นศีลสามัญญตาได้ไหมเป็นได้ ในขณะนั้นแต่ยังไม่แท้ เพราะมันกลับกรอกได้ศีลนั้นนั้นยังไม่แท้เป็นแต่เพียงขั้นกลาง แต่ขั้นสูงสุดต้องเป็นโสดาปัตติถึงโสดาปัตติมรรคเรียกว่าเอาง่ายๆเป็นพระโสดาบันจึงจะสมบูรณ์แท้ พระเทวทัตไม่เป็นพระโสดาจึงคิดฆ่าพระพุทธเจ้าเพราะมิจฉาทิฏฐิยังอยู่ ตัวทิฏฐิสามัญตาคือตัวมิจฉาทิฏฐิ ตัวมิจฉาทิฏฐิก็คือโลภะนั่นเองโลภะทิฏฐิกตะสัมยุติจิตสี่ดวงที่ดื้อที่สุด เพราะโสดาปฏิมรรคจึงจะฆ่าตายเมื่อโสดาปฏิมรรคฆ่าตายแล้ว ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันหมื่นทั้งหมื่นแสนทั้งแสนล้านทั้งล้านโกดทั้งโกดจะเห็นแปลกแตกต่างกันไม่ได้เลย ต้องเห็นเหมือนกันหมดนั่นแหละนี่จึงจะเป็นทิฏฐิสามัญญตาที่แท้จริงในพระพุทธศาสนา บางท่านอาจจะคิดว่าเรานี่บวชเข้ามาเป็นพระแล้ว ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วอาจจะนึกว่าตัวได้เป็นสัมมาทิฏฐิ ถูกอยู่ แต่สัมมาทิฏฐินั้นยังไม่แท้ยังปลอมได้ ตัวสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงคือโสดาปัตติมรรค เมื่อถึงโสดาปัตติมรรคเมื่อใดเจ้ามิจฉาทิฏฐิสี่ตัวนี้จึงจะขาด เมื่อมิจฉาทิฏฐิสี่ตัวนี้ขาดนั้นแหละจึงจะว่าทิฏฐิสามัญญตา คนส่วนมากทั้งที่บวชทั้งที่ไม่ได้บวชจะนึกว่าตัวหันหน้าเข้าวัดแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วถูกอยู่ แต่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องในพระศาสนาแท้จริง เพราะเจ้าตัวมิจฉาทิฏฐิมันยังอยู่อ่ะมันยังไม่ออก ทำไมจึงไม่ออกเพราะเรายังไม่เป็นพระโสดาบัน ดังนั้นตัวทิฏฐิสัมมัญญตาหรือตัวมิจฉาทิฏฐิจะหายเกลี้ยง ต้องถึงโสดาปัตติมรรค ตัวนี้จึงจะตาย เมื่อตัวนี้ตายจึงจะปิดประตูอบายได้ถ้ายังไม่ตายปิดประตูอบายไม่ได้เป็นอันขาด เผลอเมื่อไรก็สามารถจะไปอบายภูมิได้ ถึงแม้จะเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่พ้นอบายพระเทวทัตก็เหาะได้ แล้วดาบสหริตาดาบสก็เหาะได้ แต่เหาะได้ก็เสื่อมได้เพราะตัวทิฏฐิยังมีอยู่ยังไม่ขาด ที่ไม่ขาดก็เพราะไม่ได้เจริญวิปัสสนาหรือเจริญแล้วไม่ถึงโสดาปัตติมรรคก็ขาดไม่ได้ดังนั้นโปรดเข้าใจเถิดว่าถ้าผู้ใดที่ยังเป็นปุถุชนอยู่เจ้ามิจฉาทิฏฐิมีโยแต่มันเป็นส่วนละเอียด ไม่ใช่ส่วนหยาบ ที่เห็นว่าบาปไม่มีบุญไม่มีสวรรค์ไม่มีเราจึงจะทึกทักเอานั่นแหละมิจฉาทิฏฐิอันนั้นมันหยาบ แต่ส่วนละเอียดนี่ถึงแม้จะบวชเป็นพระอยู่ก็ตาม เป็นญาติเป็นโยมเข้าวัดเข้าวาฟังเทศฟังธรรมอยู่ก็ตามก็อย่านึกว่ามิจฉาทิฏฐิเราไม่มี ส่วนตัวละเอียดเนี่ยตัวสำคัญที่สุดเนี่ยมีอยู่ทั้งนั้น ถ้าใครไม่มีคนนั้นก็เป็นพระโสดาบันแล้วนั่นจึงจะเป็นทิฏฐิสามัญญตาแท้ในที่นี้ ส่วนศีลสามัญญตาก็เหมือนกัน ศีลจะเสมอกันจริงนั้นก็มีสามชั้น คนที่ไปรักษาศีลห้าศีลแปด ถือเณรถือศีลสิบ พระถือศีลสองร้อยเจ็ดบวชในโบสถ์แล้ว เป็นสมมุติสงฆ์ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลเสมอกันได้ในส่วนขั้นต้นๆแต่เมื่อบวชเข้ามาแล้วศีลก็ไม่บริสุทธิ์เหมือนกัน บางองค์ก็บกพร่องข้อโน้นข้อนี้อย่างไม่เสมอกันเพราะฉะนั้นจึงต้องมีสวดพระปฏิโมกข์แสดงอาบัติกันเพื่อให้ศีลเสมอกันเสมอกันแล้วอาจจะบกพร่องอีกแล้ว ไปฉันของไม่ได้รับประเคนน้องไปยืนถ่าย ปัสสาวะในที่มันไม่มีส้วมมันก็ต้องต้องอาบัติทุกกฎได้ ศีลมันก็ไม่เสมอกันแล้วขาดน้นบกพร่องนี้ได้ เมื่ออุโบสถเสร็จก็อาจจะมีศีลสามัญเสมอกันแต่เผลอเผลอไปต้องอาบัติฉันของไม่ประเคนเข้าฉันของเริ่มเวลาไปแล้วจนน้ำพึ่งเลยเจ็ดวันไปก็ต้องอาบัติได้เดินไปถมน้ำลายใส่ของเขียวก็เป็นอาบัติได้ นั้นศีลสามัญตาก็เสมอกันไม่ได้ โดยแท้สู่เมื่อผู้ปฏิบัติในขั้นสูงที่เนี่ยต้องปฏิบัติถึง โสดาปฏิมรรคศีลสามัญญตาจึงเสมอกัน ถ้าไม่ถึงตรงนั้นจะเสมอกันไม่ได้เสมอก็ได้ชั่วคู่ชั่วคราวจะสมบูรณ์บริบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ถ้าผู้ที่ปฏิบัติถึงโสดาปฏิมรรคเมื่อใดเมื่อนั้นแหละศีลสามัญญตาจึงเสมอกัน เพราะเหตุไรเพราะว่าพระโสดาบันนี้ท่าน มีศีลห้าเป็นนิจตลอดชีวิตเลยจะไม่มีขาดตกบกพร่องในศีลของท่านเลย เช่นพระนางวิสาขามหาวาสิกา ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเป็นพระโสดาบันศีลของนางจะมีตลอดไปจนกระทั่งตาย ตายแล้วเกิดอีกศีลก็ยังมีอยู่นั่นแหละศีลสามัญญตาแท้ต้องหมายตรงนี้ในส่วนสูงท่านหมายอย่างนี้ ให้คนส่วนมากก็มาอธิบายเป็นส่วนต่ำๆเสีย เช่นสมมติว่าหมู่พระเข้ากันไม่ได้ ก็นึกว่าศีลสามัญญตาไม่เสมอกันบ้างทิฏฐิสามัญญตาไม่เสมอกันบ้าง ไปเอาแค่ต่ำๆธรรมดาธรรมดาปุถุชนที่มีกิเลสอยู่นี่แหละเอามาว่ากันแต่ความหมายที่แท้จริงคำว่าทิฏฐิสามัญญตากับศีลสามัญญตาหมายเอาโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลเอาคำง่ายๆผู้ที่เป็นพระโสดาบันเท่านั้นจึงจะเป็นผู้มีทิฏฐิเสมอกันได้มีศีลเสมอกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นอกนั้น ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หาได้ยาก อันนี้เป็นปัญหาที่ ควรทำความเข้าใจในหลักพระอภิธรรมจะต้อง เอาอันนี้ไปตัดสินไปวินิจฉัยครับนี่แหละปัญหาที่ว่าทิฏฐิสามัญญตากับศีลสามัญญตานั้น จะเกิดได้ในบุคคลประเภทไหนบุคคลนี้เป็นพระอริยบุคคล นับตั้งแต่โสดาปฏิมรรคเป็นต้นไป เพราะเหตุไรเพราะเป็นพระอริยบุคคลเท่านั้นตัวทิฏฐิสามัญญตากับศีลสามัญญตาจึงจะขาดถ้าไม่เป็นแล้วขาดไม่ได้ยังมีอยู่ทั้งนั้น เป็นนั้นว่าปัญหาที่ถามนี่ตอบแล้ว
ก็ผมก็น่าคิดอยู่เหมือนกันพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าเนี่ยครับ
อ่าพระครูมีอะไรสงสัยอะไรกัน เออเออ
คือถ้าหากปุถุชนเนี่ยครับ
เออ
ถึงแม้ว่าจะมีความรู้สักเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่าความคิดเนี่ยโดยมากความเห็นเนี่ยโดยมากก็อาจจะขัดแย้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ่า
คือ <laughs> ในที่ประชุมต่างๆเนี่ย
อ่า อ่า
เรียนมาหนังสือเล่มเดียวกัน
อ่า
นะครับพระเดชพระคุณเรียนมาหนังสือเล่มเดียวกันถึงแม้ว่าการปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อย่างหรือสมถกรรมฐานเนี่ยแค่นี้ก็เราก็มีความเห็นต่างกันชนิดเรียกว่าแทบปวดหัวอยู่แล้วนะครับผม
อ่าใช่
เนี่ยเพราะว่าปุถุชนเนี่ย นะครับถึงจะเรียนถึงจะดูพระไตรปิฎกมามากถึงจะเรียนมามากถึงจะปฏิบัติมามากแต่ว่ายังไม่ยังไม่ถึงโสดาปัตติมรรคที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อว่านี่ครับ
อืม อืม
ก็ยังเห็นผิดอยู่นั่นเอง เพราะว่ายังเอาออกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ยังเอาออกไม่ได้ศีลนี่ก็เหมือนกัน
อ่า อ่า
ศีลก็เหมือนกัน บางทีเมื่อเมื่อในขณะที่มีสติในขณะที่กำลังสำรวมอยู่ก็ยังก็ยังไม่ร่วงยังไม่อาบัตินะฮะ
อืม
บางทีก็เผลอไปบ้างบางทีก็ มักง่ายบ้างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าเนี่ยบางทีก็ยืนถ่ายบ้างอะไรบ้างนี่ครับ
อืมยืนฉันยืน
ยืนถ่ายยืนฉันอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
วันนี้มักง่ายนะครับวันนี้ก็อาบัติทุกกฎแล้วเพราะนั้นศีลก็จึงไม่ไม่เสมอกันเว้นไว้แต่พระอริยบุคคลขึ้นไปอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว ปัญหาที่ว่าทิฏฐิสามัญญตาจึงมีความเห็นพร้อมก็ได้ พร้อมด้วยทิฏฐิคือความเห็น ศีลสามัญญตาคือมีศีลเสมอกันพร้อมกันด้วยศีลมีศีลเสมอกันนั้นจะเกิด ได้ในพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป
อืม
เพราะเหตุที่พระเดชพระคุณที่ได้อธิบายมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นอันว่าข้อนี้ก็ขาวสะอาดนะครับก็
งั้นล่ะครับพระธรรมครูเราอธิบายทิฏฐิสี่ตัวเนี่ยหน่อยที่เป็นโลภะทิฏฐิกตสัมยุตเนี่ยมันเป็นยังไงเพื่อโยมจะได้เข้าใจเมื่อกี้ผมอธิบายหยาบๆจะไม่ชี้ลงไปธรรมครูอธิบายให้โยมฟังหน่อยว่าไอ้ทิฏฐิสี่ตัวเนี่ย
ครับผม
ที่เป็นในโลภะทิฏฐิกับสัมยุตตจิตสี่ดวงนะ
ครับผม
ตัวเนี้ยที่มันดื้อที่สุดนั่นลองลองอะไรบ้างธรรมครูได้ขยายความให้โยมฟังหน่อยสิ
ทิฏฐินี่ครับคือความทิฏฐินี่มันก็คือความเห็นผิดนะครับ
อืม อืม
ทิฏฐิตัวนี้ก็คือเป็น ทิฏฐิเจตสิก
อ่า
คือเข้าไปประกอบกับโลภะโลภะสี่ดวง
อืม
โลภะโลภะสัมปยุตสี่ดวง
บาลีว่าไงโลทิฏฐิกตะสัมยุตตังอะไรล่ะโสมนัสสะสกตังทิฏฐิกตะ
โสมนัสสะสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง
อ่านี่ดวงหนึ่งดวงเนี่ยหมายความยังไง
ครับผม ดวงนี้ก็เวลาแปลนะครับแปลได้ไหมครับ
อ่า อ่า
แปลง่ายๆเลยครับ
อ่า
เวลาทำบาปนะครับ
อ่าอ่า
เช่นฆ่าสัตว์ แต่มีความเห็นผิดเห็นว่าไม่เป็นบาป
อืม
แล้วก็ ฆ่าสัตว์เอง
เออโสมนัสสตังดีใจใช่ไหม
ดีใจครับ
เวลาฆ่าสัตว์สมมติ
แล้วก็มีความดีใจ
เออเช่นอย่างนี้เมื่อเร็วๆนี่นะ
ครับผม
ควายตัวหนึ่งมันไปตกอะไรขาหัก ชาวบ้านทั้งหลายก็ ฆ่าเสียเลยฆ่าให้มันพ้นทุกข์ใช่ไหม
ครับผม
เสร็จแล้วเอาเนื้อมันมากินแล้วจะไม่ไม่บาปเอามาแบ่งกันกินเนื้อควายตัวนั้นนะ
ครับผม
ก็เกิดอหิวาตายกันไปแล้วสองศพแล้วใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าได้เนื้อควายมากินแล้วเกิดโสมนัส
ครับผม ดีใจ
ดีใจแล้วก็ฆ่าควายขาหักมันไม่บาปให้มันไปขึ้นสวรรค์ซะ
ครับผม
มันจะไม่ทนทุกข์ทรมานใช่ไหมล่ะ
เห็นผิดไปครับ
เห็นผิดไปมันไม่บาปแล้วก็เกิดขึ้นมาเอง
เกิดขึ้นเอง
สังขาริกไม่มีใครชวนตัวตั้งจังใจฆ่าเองใช่ไหม
ครับผม
อย่างนี้เรียกว่าเป็น ข้อที่หนึ่งนะ
เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
อ่า
โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสะสังขาริกัง
อ่าเวลาทำบาป
มีความดีใจ
ดีใจเห็นว่าไม่เป็นบาป
ครับเพื่อนชวนจึงทำ
เอาเอาเอาเราไปฆ่าควายตัวนี้ขามันหักแล้ว
ครับผม
เอาไว้ทำไมก็เลยไปรวมกันฆ่าควายตัวนี้ตายใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เอาเนื้อมันมากินดีโอที่จะมาลาบกินเลยท้องร่วงไปวาตายไปละสองศพ ยังสาหัสอยู่หลายสี่สิบกว่าคนนะมั้งครับเนี่ยลงเนื้อพิมพ์นะ
ครับผม
อย่างนี้เรียกว่า โลภะทิฏฐิกตะสมยุตนะในดวงสองดวงที่นี้ดวงที่สามน่ะ
ดวงที่ที่สามก็อุเบกขาครับผม
อ่า
อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง
อืม
ครับ
เวลาทำบาป
ครับ
มีใจเฉยๆใช่ไหม
ไปเฉยๆแต่ก็ก็ไม่เฉยก็มีความยินดีด้วยแต่ว่ามันน้อยครับผม
เออ ยินดีน้อยๆครับ
นะมันน้อย
เวลาทำบาปมีใจเฉยๆไม่ดีใจมากแล้วก็เห็นว่าไม่บาป
ใจเฉยๆเห็นว่าไม่เป็น
แล้วก็ทำเอง
ทำเองครับผม
อ่านี่เป็นดวงที่สามนะ
เป็นดวงที่สามครับผมดวงที่สี่
ครับทีนี้ อ่า
ดวงที่สี่ก็ อุเบกขาสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสะสังขาริกัง
อืม เวลาทำบาปมีใจเฉยๆเห็นว่าไม่เป็นบาปเพื่อนชวนยังทำนี่นะที่ว่ามันดื้อที่สุดตัวเนี้ยอยู่ในใจของแต่ละบุคคลต้องออกโดยโสดาปัตติมรรคใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ถ้าไม่ถึงโสดาปัตติมรรคไม่ออก
ไม่ออกครับผม
ไม่ออกเป็นอันขาดทั้งติดไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ
ครับผม
ตัวนี้แหละที่มันปิดประตูบายไม่ได้ตัวนี้ถ้าทุกคนเอาตัวนี้ออกเป็นว่าประตูบายปิดหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่นี่เรียกว่า
ตัวสำคัญครับผม
ครับอืม
คือพระโสดาบันนี่ตัวนี้ตัวนี้แหละที่เป็นทิฏฐิอย่างที่เรียกว่า สักกายทิฏฐิตัวนี้นะครับ
เออสักกายทิฏฐิมาเอาตัวนี้นะ
ครับผมสักกายทิฏฐิครับ
เออสักกายทิฏฐิศีลปัตตปรมาสวิจิกิจฉาใช่ไหม
ครับผม
เออโสดาปริมักต้องฆ่าได้สังโยชน์สามข้อสักกายทิฏฐิแล้วก็วิจิกิจฉาศีลปัตตปรมาสนะ สักกายทิฏฐิก็คือสี่ข้อนี้นะ
ครับผม
แล้วก็วิจิกิจฉานั่นก็เป็นโมหะใช่ไหม
ครับผมเป็นโมหะ
แล้วศีลปัตตปรมาสมันเข้าข้อไหนอ่ะ
ศีลปตปมาสก็มันก็เข้า
ในสี่ข้อนี้มันเข้าข้อไหนเนี่ย
ศีลักษณ์นี่ก็เป็น ทิฏฐิเหมือนกันครับ
ทิฏฐิเหมือนกันนะ
ครับผม
อ่า ศีลปัตตปรมาสถึงพระโสดาบันใช่ไหมฆ่าได้
พระโสดาบัน
จึงจะฆ่าได้
จึงจะฆ่าได้ครับผม
ครับว่าอยู่ในเพศทิฏฐิสี่ตัวนี้ใช่ไหม
ประเภทในทิฏฐิสี่ตัวครับผม
อ่าครับเอาละนี่แหละญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลายโปรดฟังให้ดีปัญหานี้จะมาจึงตอบว่ามันลึก ถ้าเราดูง่ายๆใครๆมันไม่ยากหรอก ทิฏฐิสามัญญตาก็เห็นเท่าเท่าเห็นดีเห็นเสมอกันน่ะ ศีลสามัญญตาก็มีศีลเสมอกันน่ะแต่เอาแค่ไหนละอะไรเป็นเครื่องตัดสินนี่ที่ถึงตรงนี้มันชักยากแล้วทีเนี้ย ถ้าเอาง่ายๆก็เอาก็เป็นมีโยมมีศีลห้าเท่ากัน พระก็มีศีลสองร้อยเจ็ดเท่ากันนะ อย่างนี้แหละ ทีนี้ทำไมเท่ากันก็รังเกียจกันก็เลยอาจจะใช้สวรรค์ศีลสามัญญตาไม่เสมอกันทิฏฐิสามัญญตาไม่เสมอกันเอาแค่นี้ก็ได้นี่ทำให้มีหลักตัดสินถ้าไม่มีหลักตัดสินแน่นอนแล้วคำว่าทิฏฐิสามัญญตาหมายเอาโสดาปฏิมรรคเป็นต้นไป ศีลสามัญญตาก็หมายเอาโสดาปฏิมรรคเป็นต้นไปเนี่ยทิฏฐิศีลสามัญญตาศีลสามัญญตาต้องได้เป็นพระโสดาบันนั่นแหละจึงจะมีความเห็นเสมอกันแท้มีศีลเสมอกันแท้เพราะผู้ที่เป็นพระโสดาบันนี้ท่านจะไม่ล่วงละเมิดในศีลของท่านเลย เป็นอัตโนมัติอยู่ตลอดไปท่านจะสมาทานหรือไม่สมาทานก็ตาม เช่นอย่างผู้ที่เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนางวิสาขามหาวสิกาก็ดีภรรยาของ นายพราน กุกุตมิตรก็ดีฮะ ท่านได้เป็นพระโสดาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบท่านเหล่านี้จะต้องมีศีลมั่นเป็นนิจถึงแม้จะมีครอบมีครัวไปก็ตาม มีลูกมีหลานมากๆก็ตามศีลของท่านก็ยังมั่นอยู่ จะไปสมาทานหรือไม่สมาทานก็ตามท่านก็ยังมีศีลอยู่ท่านกล่าวไว้ว่าตายแล้วเกิดอีกท่านก็ยังมีศีลอยู่โดยไม่ต้องสมาทานศีลของท่านก็ไม่ขาด มันจะรักษาของท่านได้เคร่งครัดโดยอัตโนมัติ หรือ automatic ที่โบราณว่าหรือสมัยใหม่เขาว่า ศีลของท่านจะต้องมีอยู่อย่างนี้มันเป็นอัตโนมัติของเขาเองโดยธรรมชาติของพระธรรมเมื่อปฏิบัติถึงที่แล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ดังนั้นปัญหาที่ถามว่าทิฏฐิสามัญญตากับศีลสามัญญตานั้น จะเกิดได้ในบุคคลประเภทไหนในพระอริยคน คือพระโสดาบัน จึงจะเป็นผู้มีศีล ทิฏฐิกับมีศีลเสมอกันเพราะเหตุไรเพราะท่านละได้โดยเด็ดขาดแล้ว ตัดได้โดยสมุจเฉทประหารเรียกว่าละได้โดยเด็ดขาดด้วยอำนาจอริยอริยมรรคญาณญาณที่เป็นอริยะที่ห่างไกลจากข้าศึกปิดประตูไว้รับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านจะไม่ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์สารท่านจะไม่ไปตกนรกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่แหละจึงจะเป็นทิฏฐิสามัญญาตาแท้ศีลสามัญญาตาแท้ดังนั้นทุกคนถ้าใครยังไม่สำเร็จโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลโปรดอย่านึกว่าเราเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วต้องนึกว่ามิจฉาทิฏฐิยังอยู่เรายังละไม่ได้จะได้ต้องเป็นโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมาภาพทั้งสองไขปัญหาในเรื่องทิฏฐิสัมมยตาศีลสัมมยตาสมควรแก่กาลเวลาแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอธิสัยบุญญาเขตขอท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ด้วยกันทุกท่านเทอญ